สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ก็ได้เวลาอาบน้ำให้น้องหมูนะคะ นี่ก็บ่ายสี่โมงแรงแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็เพิ่งได้มาอาบน้ำให้น้องๆเขานะคะ น้องหมูนะคะ แดดจ้าค่ะพ่อแม่พี่น้อง ป้าอรถึงได้มีน้ำนะคะ อาบให้น้องๆเขานะคะ นี่ค่ะ อืม แดดจ้ามากเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง อาบน้ำให้น้องเขาก่อนน้องเขาร้อนนะคะ ป้าอรก็เพิ่งมาจากนะคะทำธุระนะคะทำธุระ มาจากนครพนมนะคะพ่อแม่พี่น้อง เห็นแดดมันจ้านะคะ น้ำก็ยังไหลอยู่ ก็เลยได้โอกาสนะคะ อาบน้ำให้น้องๆนะคะ น้องหมูนะคะ โอ้ดีใจใหญ่เลย เนี่ย ก็หลังจากที่ป้าอรนะคะ ไปเยี่ยมน้องชายล่านะคะ กลับมา ก็มานะคะ อาบน้ำให้น้องหมูนะคะ นี่ก็สี่โมงแรงแล้ว น้ำก็ยังไหลแรงเพราะแดดจ้าพ่อแม่พี่น้อง น้องหมูป้าอรก็เริ่มโตแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง เริ่มโตแล้ว ก็เริ่มโตแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องฮะ น้ำก็เริ่มหยุดไหลแล้วนะคะ นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง น้ำเศร้าไหลแล้วเนี่ย ถ้ามันแดดก็ออกสิไหลแห้งเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องถ้ามันบ่แดดถ้ามันบดมันก็สิบ่ไหลเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจังใดเดี๋ยวป้าอรสิตักน้ำนะคะ จาก จากที่น้ำป้าอรล่องไว้เนาะค่ะเนาะ ก็สิมาล้างคอกค่ะ อาบน้ำให้น้องหมูนะคะเนาะ ตัวเขาก็ยังไม่สะอาดนะคะพ่อแม่พี่น้องนี่ค่ะ เดี๋ยวป้าอรก็สิตักน้ำที่ร่องไว้นะคะพ่อแม่พี่น้องอาบให้เพิ่นเนาะ เพราะว่าน้ำมันหยุดไหลแล้ว นี่มันก็สี่โมงกว่าแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะ น้ำป้าอรรองไว้ ก็อยู่ในโอ่งแดงก็มีนะคะ เดี๋ยวป้าอรจะเปิดแล้วก็จะล้างคอกให้น้องหมูให้สะอาดนะคะ เดี๋ยวป้าอรขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวอนุญาต ไปอาบน้ำให้น้องหมูล้างคอกให้น้องหมูก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะพ่อแม่พี่น้อง